ฮัลโหลทุกคนมาอีกแล้ว
โอ้วันนี้ลุงโจมีอะไรมาใหม่เหรอคะ
วันนี้เหรอ มีอัปเดตนิดหน่อยลองเข้าไปดูสิ
อัปเดตอีกแล้ว
โอ้43พี่ฝน
โอ้จะถึง100หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวคุ้นๆอยู่นะตัวเมื่อกี้เนี่ย
ตัวไหนเหรอ
ตัวนี้ใคร
อันนี้เขาใส่แว่นด้วย
<laughs> ใส่แว่นแปลกๆอันนี้คุ้นมากเลย
วู้อันนี้รถไฟหลายตา
อันนี้เป็นแมงมุมเลยพี่ฝนรถไฟแมงมุมหลายร้อยตา
ใช่แล้ว เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
อันนี้ใครอ่ะ
ข้างล่างอ่ะนั้นไม่รู้ข้างล่างจะรู้
นี่ใครอ่ะ
ค้อนอ่ะค้อนทุบอ่ะ
หนูน้อยหมวกแดงเหรอ
ใช่ที่ไหน
<laughs> อะไรอ๋อลับจอมทุบอ่ะเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยงั้นอย่างนี้ต้องรีบไปหากันแล้วมาไปหาตรงไหนก่อนดี
เมื่อกี้เขามีคำใบ้ว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกอยู่ตรงจุดเกิดเนี่ย
ต้องจุดเกิดงั้นเหรอ
เดี๋ยวหาก่อนอยู่ตรงไหนจุดเกิด เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆจุดเกิดแต่เราหาไม่เจอ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝน มานี่เร็วไปไหนแล้ว
นี่ไงกำลังช่วยหาอยู่
ไม่เห็นแฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบก่อนหลบก่อน
หรือว่าจะอยู่ข้างหลังอีกฟากหนึ่งหรือเปล่า
ไม่แน่ใจงั้นเดี๋ยวพี่เอกวิ่งไปที่เต็นท์ก่อนดีกว่า มานี่เร็วมานี่เร็ว
รอด้วย
เพราะว่าที่เต็นท์น่ะมันเขียนชัดเจนเลยว่าอยู่ที่เต็นท์
อยู่ที่เต็นท์อันใหม่ที่เป็นบนภูเขาน่ะเหรอ
ใช่แล้วอย่างนั้นนะเราวิ่งไปทีเดียวเราก็หาได้ง่ายกว่าใช่ไหม มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหเขาวิ่งไล่ตามไม่ลดละเลยอ่ะ
มาเถอะนะ
นี่ไงกำลังตามมาอยู่
พี่เอกว่าเดี๋ยวระหว่างวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยอาจจะเห็นก็ได้นะ
ระหว่างทางอะเหรอ
ใช่เพราะว่ามี อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะตรงจุดใหม่อ่ะจุดที่ถ้ำใหม่อ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงนี้ไม่เห็นมีเลยอะ
เออจริงด้วยแฮะไม่มี งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปที่เต็นท์เลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เอกเข้าไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะ
พี่หวันเหมือนเห็นอะไรบางอย่างเรืองแสงด้วย
หรือว่าจะเป็นแค่ไฟก็มันไฟพี่ฝน
ไฟเหรอ
ไฟอย่างเดียวเลย
อ๋องั้นก็ออกไปตามหาตรงอื่นกันเถอะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันพี่เอกว่าจะวิ่งตรงไปที่เต็นท์เลยนะ เฮ้ยไม่มี <laughs> มันเรืองแสงแล้วเลยงงไปหมดเลยตอนนี้อุ้ยนั่น
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ยนั่นคนหรือ NPC
น่าจะเป็นรถไฟนะ
เป็นรถไฟ NPC จริงเหรอ
เนี่ยไม่เห็นมีชื่อขึ้นเลยอ่ะ
เออหันไปหันมา
โอ้โห
อ้าว
โอ้นี่เนี่ยอะไรตามพี่ฝนด้วย
แสดงว่าเป็น NPC ตัวใหม่เหรอเนี่ย
โอ้มีระหว่างทางตรงนี้พี่ฝนคิดว่าเขาจะต้องสร้างอะไรเพิ่มอีกแน่
งั้นขึ้นไปที่เต็นท์ก่อนดีกว่า ทางนี้เร็ว
กำลังตามไป
ฮึบเจอแล้ว
เจอไหน
พี่เอกเห็นแล้วเนี่ย
ไหนเหรอ
นี่ไง
พี่ฝนยังขึ้นมาไม่ถึงเลย
มาเร็วตามมานะตามมา
โอ้นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีแดงด้วย
โอ้สีแดงสวยอ่ะ
อ๋อแพนด้าแดงพี่ฝน
เฮ้ย เฮ้ยนี่เหมือนดูในหนังเลย
ใช่แล้วแพนด้าแดงที่เขาเป็นเฉพาะผู้หญิงในตระกูลเขาจะเป็นแพนด้า
โอ้เคยดูหนุกดีนะ
หนุกดีนะแล้วพี่ฝนไปดูตอนไหนเนี่ย
ฮะดูตอนไหนจำไม่ได้แล้ว
เนี่ยเขาเป็นแพนด้าแดงแล้วก็ รู้สึกว่าจะใช้แพนด้ามาหาเงินจะไปดูคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างเนี่ย
ฮะ งั้นเหรอ
พี่เอกดูนานแล้วพี่เอกลืมไปแล้วประมาณนี้แหละ เอาแล้วนะ เราไปหาตัวอื่นกันต่อดีกว่าพี่ฝน
หาต่อที่ไหนมีคำใบ้ว่าอะไร
คำใบ้ทำไมไม่ขึ้นเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อันนี้อยู่ในถ้ำหรอ อันนี้ game pass ไม่เกี่ยว อันนี้จะอยู่ในถ้ำที่มีผี
ถ้ำที่มีผีเหรอ
ถ้ำไหนมีผีอะ
อ๋อถ้ำนั่นไง
จริงเหรอ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน เนี่ยพี่เอกว่าต้องมีอะไรข้างในแน่เลย
เดี๋ยวเขาก็จะต้องเปิดให้เราไง
มาแล้วมาแล้วเราหนีกันดีกว่า พี่เอกว่าอยู่ในถ้ำนู้นน่ะ พี่ฝน
ฮะว่าไงเหรอ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
ดูอะไรอะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีปล่องควันด้วย
เอามีเฮ้ยมีเหรอ
จะมีซานต้าลงมาหรือเปล่า
เมื่อวานไม่มีไม่ใช่เหรอ
นี่ไงมีปล่องควันข้างบนเนี่ย
เขามีปล่องควันแล้วขึ้นไปไง อ๋อ รู้แล้วฮึบอ้าว
นี่ไงกำลังขึ้นไป
เอาตก เดี๋ยว
มีปล่องควันแต่ว่าเรายังเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ฮึบ เอาเหรอ แสดงว่าเขาเตรียมทำอะไรบางอย่างตรงนี้แน่นอน
มีจุดวาร์ปหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ ต้องมีไข่อยู่ข้างบนนะพี่เอกว่า เอาละ ก่อนที่จะหาตรงนั้นเจอเรามาหาตรงนี้ดีกว่า เจอแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านหลังเนี้ยไข่ใบสีเขียว
โอ้เจอแล้วเหรอ
เจอ ฮะ
เฮ้ยอันนี้รู้ไงบอกแล้วว่าลับ
รับจอมทุบอะเหรอ
ใช่แล้วลับจอมทุบ
เฮ้ย อย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีน้องวอบแวบไปดิ
ก็น่าจะใช่นะ
<laughs> ต้องมีน้องวอบแวบกับฟิลิปแน่เลย
องค์หญิงเพเนโลปี้
อ๋อ เพเนโลปี้ยังอุตส่าห์จำได้อีก
มันใช่แล้ว
เอาละ ลองดูในนี้ดีกว่า ในถ้ำใช่ไหม เขาบอกมีในถ้ำ ไม่มี อันนี้หาไปแล้วเมื่อวาน
เจอไหมอ่ะ
ไม่เจอ
ข้างนอกก็ไม่มีเหรอ
หมดแล้วพี่ฝน เดี๋ยวก่อนนะ
หรือว่าจะอยู่บนภูเขาแถวนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวขออ้อมดูก่อน เดี๋ยวขอซูมหน่อย ไม่มี ตรงนี้ไม่มี นี่ก็ไม่มี ริมนี้ก็ไม่มี ไม่มีแล้ว หมด
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วพี่ฝน พี่เอกว่าจะต้องเป็นถ้ำนั้นแล้วแหละ ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงกำลังวนรอบดูว่าจะมีอะไรที่หลงตาไปหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ในถ้ำใช่ไหม ถ้ำก็มีแค่2ถ้ำ ไม่ถ้ำนี้ก็ถ้ำเก่า เอาละ เราไปดูถ้ำนู้นกันดีกว่า ถ้ำที่มีผี หรือว่าจะเป็นตรงนั้นน่ะ
ถ้ำตรงนั้นไงที่มีผีแล้วเขาก็เขกหัวเราอ่ะเขาเตะเราด้วย
อ๋อ ลุงตัวดำๆที่แบบไล่เตะแล้ว
ใช่แล้วเตะดังปักปัก
<laughs> เดี๋ยว งั้นต้องเอาไม้กระดานลงไปด้วยดิ พี่ฝนอยู่ไหนแล้วมาเร็วๆเข้าดิ
อยู่นี่ไงก็กำลังวิ่งตามไปอยู่ไง
เหมือนจะมีทางเข้าที่เป็นช่องลงด้านล่างอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม
ช่องเข้าถ้ำมาเหรอ
นี่อยู่นี่เจอแล้ว
โอ้เจอเร็วแฮะ
มาเร็วมาเร็ว
กำลังตามไปนะตามไป
ตามมาดิตามมา
ตามมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเอาไม้กระดานใช่ไหม งั้นเราก็หยิบไม้กระดานไปด้วยเลยมา
ไม้กระดานตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
แล้วเราก็เข้าถ้ำไปเจอคุณผีน่ะนะ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ แต่เขาบอกว่าถ้ำที่มีผีก็ถ้ำนี้ละมั้ง
เป็นคำใบ้ใช่หรือเปล่า
เป็นคำใบ้ที่งงมากๆ
นี่ไงข้ามสะพานไปต้องเจอแน่นอน
เอาละเจอไหมไม่เห็นมีเลย
ข้างในดิ
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจอจริงด้วย
เจอแล้วโอ
อ้าวคุณผีหายไปไหนอ่ะ
้ เขาอาจจะไม่เกิดตอนนี้ เก็บเลยนะ
เก็บเลย
ฟึบ
มาแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้
โอ้โหโดนเตะดังปักเลย
โอ้เตะแล้วหัวพุ่งมาเลย <laughs> โอ้ยพี่ฝนโดนไปกี่ทีอะ
โอ้หนีเร็วเข้า โดนไป2 ที
โอ้พี่เอกโอ้เหลือนิดเดียวเอง
พอเลื่อนรถเกือบหมดแล้ว
งั้นต้องรีบออกจากที่นี่แล้วล่ะ
เร็วเข้าเร็ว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 
เหลือตรงไหนอีกนะ
โอ้โหนึกว่าจะออกมาไม่ทันซะแล้ว
เหลือสถานีกับตรงจุดเกิดอะข้างบนต้องเป็นจุดเกิดบนภูเขาด้วย
จุดเกิดงั้นเหรอ
สถานีอยู่ตรงไหนอะพี่ฝน
สถานีก็อยู่ที่เกิดไง
สถานีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องออกไปทางนี้ อาจจะเป็นสถานีแถวนี้ก็ได้มันมีหลายสถานีไง
สถานีที่เกิดใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้ลองดูสถานีนี้แล้วกันนะเฮ้ยนั่นไง
ไหนอ่ะ
อยู่นั่นนะ
อ๋อนั่นเขาเรียกว่าสถานีอันใหม่
สถานีอะไรอ่ะ
สถานีที่เกิดมาใหม่ไง
อันนี้มันเป็นเดี๋ยวอันนี้เรียกสถานีได้ไหม
อีกข้างหนึ่งเป็นสถานีไง
มันหรอโอ้ยเขาตามมาพี่ฝนเก็บไงเนี่ย
กดเก็บเลย
เดี๋ยวมันไม่โดนมันไม่โดนนี่ต้องยืนแบบนี้ เก็บ
เก็บได้ไหม
เอาละปึ๊บ
โอ้นี่ไงคุณร้อยตา
เหลือแค่1อันเท่านั้น
อยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใส่แว่นแบบนี้นี่ใครอ่ะ
น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอเวนเจอร์เปล่า
เอาไว้มีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนรีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นภูเขาทุกลูกเลยเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่าอยู่ลูกไหน เพราะเขาบอกว่าอยู่บนเขาเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
มีช่องมาใหม่เหรอ
ไม่รู้นี่คืออะไร <laughs>
ลองคานเข้าไปได้ไหม
ทะลุได้ด้วยอ่ะ
ลองคานเข้าไปดู
มันเดินเข้ามาก็ได้คานทำไม
เผื่อมีช่องเข้าไปข้างในต่อได้อีกอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ยังไม่มี
เอาพวกปิ๊กนายลองดมกลิ่นไหนที่แถวนี้มีอีกเปล่า
ไม่เอาวันนี้จมูกฉันดับ
จมูกดำนายไปทำอะไรมาอีกอ่ะ
ฉันดมปลาทูมานานมาก
งั้นเหรอ
นั่นพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่น
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดเดียวเองเดี๋ยวก็ถึงแล้วมาเร็วเข้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วันนี้วิ่งทั้งวันเลยไม่ได้ขับรถไฟเลย
ขับยังไงมาอยู่ตรงกลางอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงยัง
จะถึงแล้ว
เขาลูกนี้ใช่เปล่า
เขาลูกนี้แหละ
กระโดดลงไปเลย
เฮ้ยอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เก็บแล้วนะ
เก็บเลยเก็บเลยกำลังตามมา
มาช้าแท้
เฮ้ยมาแล้ว
ได้แล้วแต่พี่เอกไม่เข้าใจว่าเขาคือใคร
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวถามเพื่อนเอา
มันมืดเดี๋ยวเราลงไปเปิดด้านล่างดีกว่า
นี่เราได้ครบมาหมดแล้วใช่เปล่า
ตรงไหนเดีย ครบหมดแล้วเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ฝน
เฮ้ยมันลอยได้
แล้วทำไมยืนอย่างนั้นได้อะ
ไม่รู้
เขาจะทำอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
ทำที่กระโดดเปล่า
เหรอ
พี่เอกทำไงดีพี่ฝนโดนเฝ้า
โดดมาดิโดดมาเฮ้ย
เขาสปานไปแล้ว
อ๋อรู้แล้วมันมีไข่ใบหนึ่งที่เราต้องกระโดดเก็บอยู่ตรงนั้นจำได้เปล่า
ไข่อะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้วแต่ว่ามีอยู่ใบหนึ่งที่เราต้องไปกระโดดเก็บอะ
ไข่อันนี้ไงที่ผู้เฒ่าหนูกับเต่านินจา
อ๋อเต่านินจาเหรอ
ใช่แล้ว
ที่เราต้องกระโดดเก็บตรงนั้นนะพี่เอกจำได้แล้วมันก็เลยมีแท่นให้ยืนได้อะมั้ง
ตอนนั้นเรากระโดดเก็บเอา
เอาละนะ คราวนี้ก็แปลงร่าง
อันนี้ใครไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ใครอะเสื้อดำกางเกงดำเหรอ
เสื้อเขียว
กางเกงดำเสื้อเขียว
ไม่รู้
แต่ไม่ใช่พี่เอกนะพี่เอกไม่ได้ผมทรงนี้แค่ใส่แว่น ใครกันเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูตัวอื่นต่อดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้
นี่แมงมุมร้อยตา
แมงมุมร้อยตา
พันตา
พันตาด้วย
ล้านตา
เดี๋ยวจะไปพันกันทำไมตา พันตาก็มองไม่เห็นนะดิ เอาละไปดูตัวอื่นต่อ อันนี้รับ
อันนี้ ลาบจอมทุบ
ตอนแรกพี่เอกนึกว่านี่นะหนูน้อยหมวกแดง
ใช่ที่ไหน นี่แหละลาบจอมทุบ
รับโอ้อันต่อไปต้องเป็นพวกเพเนโลปี้กับฟิลิปสินะ
ฟิลิปคือใครอ่ะ
ฟิลิปซ่อมได้ไง
อ๋อเออใช่
อ้าวยังไงเนี่ย
ลืม
นี่เราดูเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เราลืม
ลืมเหรอต่อไปอะไรกันนะ นี่แพนด้าแดง
แพนด้าแดงหน้าตาน่ารัก
แพนด้าแดงจริงก็จะตัวกลมๆนะเหมือนโดเรมอนเลยแล้วก็
อันนี้อะไรไม่รู้
เขาพังไม่ฝน
ฮะ
เขาโดนกระแทกเนี่ยยุบหมดเลยเดี๋ยวเอาไปซ่อม
รอซ่อมงั้นเหรอ
ซ่อมต้องซ่อม
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเหรอ
ใช่แล้วตัวสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย
ตัวสุดท้ายก็เปิดไปแล้วไง
อ๋อเปิดไปแล้วตั้งแต่ตอนแรก
หมดแล้ววันนี้มีน้อยแต่ว่าหาครบหมดแล้วนะทุกคน
หาข้อหมดเลยสุดยอดเลย
หาครบทั้งทีเฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยเอาเป็นว่าใครๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย